กฎแห่งกรรม เรื่อง ชนะความเครียด หลุมพรางความสำเร็จ ในสังคมปัจจุบันนี้มีการแข่งขันกันสูงมาก ทำให้ต้องรีบเร่งทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาชนะ สิ่งนั้นก็นำความเครียดอย่างมหาศาลนำมาให้กับทุกเพศทุกวัย ความเครียดจะบ่อนทำลายทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกาย ตั้งแต่ในเด็กไปจนถึงวัยชรา จะส่งผลให้สังคมเกิดมลพิษ ดังนั้น ทุกคนจึงควรเอาชนะความเครียด เคล็ดลับเอาชนะความเครียด คนในสมัยนี้มีความเครียดกันมากขึ้น เหตุผลหนึ่งก็คือ ตกหลุมพรางของความสำเร็จทางวัตถุ ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่จะมองความสำเร็จไปที่เรื่องวัตถุสิ่งของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน กระทั่งผลตอบแทนที่เป็นตัวเงิน คนส่วนใหญ่จึงพยายามไขว่คว้าหาวัตถุกันมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองหรือกระทั่งผลตอบแทนที่เป็นตัวเงิน คนส่วนใหญ่จึงพยายามไขว่คว้าหาวัตถุกันมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองที่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้ ความเครียดก็จะลดน้อยลง แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะส่วนใหญ่แล้วความสมหวังมักจะมาพร้อมกับความผิดหวังเสมอ เนื่องจากอาจจะหวังมากจนเกินไป โดยเฉพาะการมุ่งประเด็นไปที่ความหวังทางด้านวัตถุที่มากเกินไป จนส่งผลให้ตนเองเกิดความเครียดมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ความล้มเหลวจากทางด้านจิตใจก็จะถูกสะสมมากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกัน จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่มีความเครียดสูง มักไม่ใช่คนที่ประสบความล้มเหลวแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนี่แหละ ซึ่งคนเหล่านี้มักจะมีความมั่นใจว่าตัวเองจะต้องประสบแต่ความสำเร็จ เพราะเขามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาก เช่น บางคนเกิดในตระกูลที่ดีๆ เรียนหนังสือที่ดีๆ มาโดยตลอด ทำกิจกรรมได้ดี เล่นกีฬาเก่ง ก็ไม่ค่อยพบกับความผิดหวังมากนัก เขาจึงยังไม่คุ้นเคยกับความล้มเหลวความผิดหวังนั้นๆ เมื่อคนกลุ่มนี้ต้องออกไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงในโลกแห่งการแข่งขัน ได้พบกับคนหมู่มากที่มีทักษะในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ หรือมีทักษะในการทำงานมากกว่าตนเอง เขาเหล่านั้นก็เกิดความเครียดสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับความเก่งกาจเลย แต่เป็นเรื่องของ อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์มากกว่า ไอ คิว ความฉลาดทางเชาวปัญญา สุดท้ายเมื่อคนกลุ่มนี้ต้องเจอกับความล้มเหลว พวกเขาจึงมักจะมีความเครียดสูงกว่าคนกลุ่มอื่นๆแน่นอน สาเหตุของความเครียด บางคนเวลามีปัญหาก็จะยิ้มสู้ แต่บางคนเลือกที่จะหลบหนีปัญหา บางคนเครียดถึงขั้นคิดทำร้ายตัวตนเอง เพราะฉะนั้นความเครียดจึงแตกต่างกันออกไป โดยความเครียดเกิดจากปัจจัยใหญ่ๆสองอย่าง อย่างเช่นว่าปัจจัยที่หนึ่งคือยึดติดกับอดีตจนเกินไป ชีวิตของคนเรานั้นต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆพร้อมๆกับเวลาที่เคลื่อนผ่านไป พบปะเจอเจอสิ่งต่างๆมากมาย ล้มเหลวบ้าง ลุกขึ้นได้บ้าง หยุดอยู่กับที่บ้าง แต่ชีวิตก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ดังนั้น อย่ามัวไปกังวลกับอดีต ถ้าเรามัวไปยึดติดกับปัญหา ก็เหมือนกับตัวเรานั้นเจอตอไม้ แล้วเอาหนังสติ๊กผูกตัวเราติดไว้กับตอไม้นั้น ในขณะที่กำลังจะเดินถอยห่างออกจากตอไม้นั้นไปเรื่อยๆ เราก็จะถูกดึงรั้งไว้ด้วยหนังสติ๊กที่เราผูกไว้นั่นเอง ถ้าถามว่าตอไม้นั้นทำอะไรเราได้หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าไม่ได้ เพราะตอไม้เปรียบดังประสบการณ์ที่ผ่านไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้วนั่นเอง วิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้คือให้คลายหนังสติ๊กที่ผูกเอาไว้ออกเสีย คลายความยึดมั่นถือมั่นออกไป ตัวเราก็จะเบาโล่งแล้วเดินหน้าต่อไปได้อย่างสบายๆ ต่อจากนั้น เราก็จะเดินชมนกชมไม้ แล้วมีโอกาสเจอสิ่งใหม่ๆอีกมากมาย โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปผูกติดกับตอไม้ หรือปัญหาที่ผ่านไปแล้วอีก ดังนั้นควรลืมอดีตที่ผิดพลาดไปเสียให้หมด ปัจจัยที่สองคือกังวลกับอนาคต บางคนพอนึกถึงอนาคตแล้วเกิดความกลัว มัวกังวลกับอนาคต เพราะเอาแต่เพ้อฝัน จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนต้องมีความฝัน แต่ว่าความเพ้อฝันกับความใฝ่ฝันนั้นแตกต่างกัน ความเพ้อฝันคือการคิดอะไรที่เกินตัวเกินเอื้อม คิดลอยๆโดยไม่มีช่องทางแผนงานที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ แต่ความใฝ่ฝันคือการคิดถึงเป้าหมายที่จะสามารถก้าวไปถึงได้จริงๆ แล้วมุ่งมั่นแสวงหาหนทางที่จะไปให้ถึงความใฝ่ฝันนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลกับอนาคตมากจนเกินไป เรานั้นก็จะกลายเป็นคนที่มัวแต่เพ้อฝันว่าจะได้นู่นได้นี่ ชีวิตก็จะต้องได้อยู่ท่ามกลางความสุข มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมากมาย มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ถ้าไม่ได้อย่างที่คิดไว้ ก็จะเกิดความเครียดว่าเราทำงานเต็มที่แล้ว ทำไมถึงยังไม่ได้ ยังไม่มี แล้วระดับความเครียดนี้ ก็จะถูกฝังอยู่ในสมองของตัวเราเอง โดยขึ้นกับระยะเวลาที่เราเอาใจไปผูกติดไว้ หรือปล่อยให้ความเครียดนั้นอยู่ในหัวของเรานานแค่ไหนนั่นเอง ความเครียดนั้นเหมือนกระแสเงินสดที่อยู่ในหัวของเราได้นานแค่ไหน มันก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวตนของเรานี่แหละ และถ้ามูลค่าเพิ่มมากเกินขีดจำกัด จนกระทั่งในหัวของเรามีแต่ความเครียด สติปัญญาก็เข้ามาไม่ได้ การแก้ไขปัญหาทุกปัญหานั้นจะต้องใช้สติกับปัญญา ถ้าเราปล่อยให้กระแสความเครียดหมุนวนอยู่ในหัว หลายรอบ ความเครียดนั้นก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวมันเอง สติปัญญาจะลดลงจนทำให้ตัวเรานั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย ก่อนอื่นจึงต้องดึงความเครียดออกไปให้ได้ ถ้าเรารู้แล้วว่ามีแค่สองเหตุผลที่ทำให้เกิดความเครียด นั่นก็คือการยึดติดกับอดีตและกังวลกับอนาคต เราก็ควรอยู่กับปัจจุบันมันเสีย เห็นไหมว่าง่ายนิดเดียว หลักการนี้ถือว่าเป็นยุทธการชิงพื้นที่ในใจ เราจะใส่อะไรลงไปในใจบ้าง ถ้าเราใส่เรื่องความเครียดลงไปในใจของเรา เราก็จะเครียด ถ้าเราใส่เรื่องไม่เครียดลงไปในใจของเรา เราก็จะไม่เครียด ดังนั้น ถ้ายังไม่รู้ว่าจะนึกถึงอะไรเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ก็ให้เรานึกถึงพระรัตนตรัยในตัวของเราไว้ก่อนจะดีที่สุด เครียดดีกับเครียดไม่ดี ทางวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศแยกความเครียดออกเป็นสองอย่าง คือเครียดดีกับเครียดไม่ดี ความเครียดดีเรียกว่า eustress ซึ่งเป็นความเครียดที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์ เช่น เด็กนักเรียนรู้สึกเครียดมากเพราะต้องสอบ เขาจึงตั้งใจอ่านหนังสือจนสอบผ่าน นี่คือความเครียดดีที่ทำให้เกิดการตื่นตัวและเตรียมความพร้อม เพราะฉะนั้นความเครียดประเภทนี้ทำให้เกิดความตื่นตัวไม่ประมาท มีวิริยะอุตสาหะทำให้เกิดความมุ่งมั่นว่า ตัวตนนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมจนประสบความสำเร็จในที่สุด ส่วนความเครียดไม่ดีเรียกว่า distress ซึ่งเป็นความเครียดที่บั่นทอนจิตใจ ทำให้รู้สึกผิดหวังเศร้าใจสะเทือนใจและเสียสุขภาพ เช่น อกหักแล้วเครียดหรือดูข่าวสะเทือนใจแล้วรู้สึกกับสังคมในทางไม่ดีก็เกิดความเครียดได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเครียดดีหรือเครียดไม่ดี นั่นขึ้นอยู่กับการจัดลำดับทางความคิด หรือทัศนคติของแต่ละคน เพราะเหตุการณ์เดียวกัน บางคนอาจจะเครียดแล้วดี ในขณะที่บางคนเครียดแล้วไม่ดีก็เป็นได้ ความเครียดส่งผลต่อร่างกาย คนที่เกิดความเครียดสะสมอันดับแรกเลย จะเป็นโรคปวดศีรษะ และปวดตาเรื้อรัง ปวดท้องบ่อยครั้งเส้นเอ็นยึดปวดเนื้อปวดตัว โดยสังเกตอาการได้จากเวลาที่เครียดเรามักจะมีอาการปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวและมีกลิ่นปากเพราะร่างกายถูกเผาตลอดเวลา พอมีอาการมากๆเข้า กล้ามเนื้อก็จะโดนเผาไปด้วย ในที่สุดกล้ามเนื้อของเราก็แห้งจนแข็งตัว พอเส้นเอ็นแข็งยึดก็จะเกิดอาการปวดไปทั่วทั้งตัว ความเครียดนั้นกระทบทั้งร่างกายและจิตใจ ผลกระทบทางด้านจิตใจก็คือ เมื่อเครียดจะเกิดอาการตื่นเต้นง่ายใจสั่นหงุดหงิดใครทำอะไรนิดหน่อยก็ตีโพยตีพายเกิดอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับเป็นต้น เทคนิคแก้อาการเครียดวิธีแก้อาการเครียดมีเทคนิคง่ายๆก็คือ ละทิ้งอดีตไม่หมกมุ่นกับอนาคต แต่มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดีโดยมีหลักง่ายๆก็คือ รู้สาเหตุของความเครียดก่อนอื่น เราควรรู้สาเหตุของความเครียดก่อน ด้วยหลักวิเคราะห์ว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โดยข้อแรกเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าที่มีความทุกข์หรือความเครียดนั้นเกิดจากเหตุอะไร เมื่อค้นหาเหตุได้แล้วจึงวิเคราะห์ต่อไปว่าเหตุต่างๆนั้นมีต้นตอมาจากอะไร แล้วควรจะแก้ไขอย่างไรต่อไป โดยมีหลักสำคัญว่า ให้สงบสติอารมณ์อย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้นจากเดิมไปอีก มีจิตเป็นบวก มีจิตเป็นบวกก็คือให้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข แล้วก็สร้างพฤติกรรมแบบนักแก้ไขปัญหา ไม่คิดท้อถอยเอาแต่หลบหนีปัญหา ปัญหาทุกปัญหาไม่ได้อยู่กับตัวตนไปตลอดชีวิตดังนั้น ไม่มีปัญหาใดที่แก้ไขไม่ได้ เราควรค่อยๆคิดหาทางออกค่อยๆปลดปล่อยความเครียดออกไปแล้วสติปัญญาจะเข้ามาแทนที่ ที่สำคัญถ้าเกิดความเครียดขึ้น อันดับแรกต้องทำใจให้นิ่งโดยทำจิตให้ผ่องใสด้วยการนั่งสมาธิได้เป็นดีที่สุด ความเครียดคือความท้าทาย อีกเทคนิคหนึ่งคือการลดความเครียด คือให้เรานั้นมองว่าความเครียดเป็นความท้าทาย ความเครียดคือคู่แข่งของเรา ความเครียดเป็นสิ่งท้าทายความสามารถในการแก้ไขปัญหา ยิ่งมีปัญหามากก็ยิ่งเก่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะให้ได้ด้วยการสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านั้น ไม่เอาใจไปผูกกับปัญหา การไม่เอาใจไปผูกกับปัญหา คือถ้าเกิดปัญหาขึ้น ก็ควรแก้ไขอย่างเป็นลำดับขั้นตอน แต่เมื่อใดที่เอาใจไปผูกกับปัญหา ก็เหมือนกันกับเราเอาตัวเองไปผูกติดไว้กับตอไม้นั่นแหละ แล้วเริ่มปรุงแต่งให้เกิดปัญหามากขึ้น เกิดความเครียดมากขึ้น จนเกิดกระแสความเครียดท่วมหัวท่วมตัว เพราะฉะนั้นต้องหยุดตัวเองให้ได้ก่อน ถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็ให้นั่งสมาธิ ถ้าฟุ้งซ่านมากจนนั่งสมาธิไม่ได้ ก็ให้สวดมนต์แผ่เมตตา สุดท้ายก็จะนั่งสมาธิได้แล้วทำใจนิ่งๆ จนเกิดสติปัญญาได้เอง ต่อไปคือหมั่นดูแลสุขภาพกายใจ เมื่อใดที่มีความเครียดเกิดขึ้นอย่าลืม ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดี ถ้าดูแลสองอย่างนี้ได้ดีแล้ว ไม่ว่าเราจะมีปัญหามากแค่ไหนก็ย่อมหาทางออกได้ เนื่องจากเรามีพื้นฐานที่ดี พอมีพื้นฐานสุขภาพกายดี พื้นฐานใจดี เรื่องร้ายใดๆก็ไม่สามารถเข้ามาทำลายกายและใจของเราได้ เมื่อใดก็ตามที่มีความเครียดเกิดขึ้น อันดับแรก ต้องให้อภัยตัวเองก่อน ด้วยการไม่เพิ่มความเครียดให้กับตัวตนเอง ไม่ซ้ำเติมหรือต่อว่าตัวเองว่าทำไมต้องมานั่งหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไร แต่ทำไมถึงปล่อยวางไม่ได้ อันดับที่สองก็คือว่าทำใจของเราระลึกถึงบุคคลที่เราเคารพบูชาเป็นสรณะ เช่น ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไว้ ก็ให้เรานำสิ่งที่ควรสักการะบูชาไปกราบบูชา แล้วนั่งสมาธิอยู่กับท่านให้ใจนิ่งมากๆ แล้วค่อยๆโน้มใจให้มีพลังบารมีเกิดขึ้นมาสถิตที่ใจของเรา ความเครียดจริงๆแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากใจของเรานี่แหละ ความคิดปรุงแต่งของเรา พอเราคิดปรุงแต่งมากขึ้น ความเครียดก็งอกเงยยิ่งกว่าดอกเบี้ยเสียอีก เพราะฉะนั้นหากต้องการจะพิชิตความเครียดให้ได้ เราต้องพิชิตใจของตัวเราเองนี้ก่อนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ